ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นาวากาศเอกวีรยุทธ์ดิษยสลิน นายกสมาคมกีฬาทางอากาศและการบินแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ พร้อมด้วยตัวแทนคณะนักกีฬาทางอากาศทีมชาติไทย เข้าร่วมการแข่งขัน World Air Games ที่ประเทศสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์ ล้วนมีความปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่ง ที่มีโอกาสร่วมถวายความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา ในใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ที่ได้เวียนมาบรรจบครบอีกวาระหนึ่งในปีนี้ ขอพระองค์ทรงพระเจริญ อยู่คู่ฟ้าคู่แผ่นดินไทยตลอดไป และทรงมีพระพลานามัยแข็งแรง ทรงพระเกษมสำราญตลอดกาลนานเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ